โอ้ย อลังการงานสร้างครับ หมายสุดท้ายหมายนี้บ่ได้จักเทื่อ พี่น้องครับ มื้อนี้โดน มื้อนี้โดนบักยักษ์ โอ้โห บ้าไปแล้วครับผม บอกแล้ว ว่าอย่ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวมาใส่เหยื่อไว้ หลังจากที่จะมายามมาเลย ถืกดีดีครับอยู่นี่ มื้อเช้าก็ถืกทั้งสองหลัง หนูท้องขาว หนูท้องขาวกับหนูซิง ไปพาไปหมายใหม่นำครับผม หลังนี้ถืกหนูท้องขาวซุมื้อ ไปหลายโตละ ว่าสิไปใส่เบ็ดก็ฮ้อนโพด ดักหนูดีกว่า ง่ายๆ น้ำก็บ่ค่อยมี แล้งคักปีนี้ ในป่ายูคาฮอยเขากิน ผมไปใส่ไว้แล้วหั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่น เดี๋ยวไปอีกหมายหนึ่งครับ เห็นไว้ตอนไปหามิ่ม โอ้ย อลังการงานสร้างครับ ขวย ใหม่คัก เจ๋ว ดักเลย โอ้ ก็ดีจังสิ สวย โอ้โห ฮอยเลย สุดยอด สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ได้เวลาแล้ว มาลุ้นกัน หนูใหญ่วันนี้ จะรอดไหม จะรอดจากเงื้อมมืออันดำคูลูคีรีคุณฮีบ่ <laughs> เข้ามาคักอยู่เลยพี่น้องหมู่บ้านเนี่ย เข้ามากินเหยื่อ เมิงมื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ โอ้ย หกหกคือเขา อุ้ย โดน หนูท้องขาวครับผม เรียบร้อย เอ็ดเลียดสิน เต็มเต็ม โอ้ ตัวงามอยู่ พี่น้อง ตัวงามเลยล่ะ หลังแรกก็โดนซะแล้ว บ้าไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ หากินแต่นำหนูท้องขาวเนี่ยนะพี่น้อง ตัวงามเลยครับนี่ ของแซ่บ โดนไหมเอ่ย อุ้ย ฮอยเขากิน <coughs> เขากินแต่บ่ดีด เขาหลายโพด เลี้ยงเกียร์มันไป โอ้ เข้าอยู่พี่น้อง บ่ดีดครับผม หนูท้องขาวตัวหนึ่ง ฮะ บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหาดอกไม้นี่ ได้ถิ่มไว้จั่งซี้ละ เดี๋ยวขอเฮ็ดกับก่อนพี่น้อง หมายต่อไป หนูก็สิหมดแล้วล่ะพี่น้องอยู่นี่ ดีดอยู่หลังนี่ คือสิเป็นหนู อันนั้นครับ หนูซิงครับ สองหลังถืกดูๆ อยู่นี่ ไป ไปต่อ มา หมายงามๆ เฮาพี่น้อง โอ้ บ่เข้า คนห้อยมันเอาหญ้ามากัด ถอดออกบ่เนาะ โดน เรียบร้อยนะจ๊ะ ลูกมันตัวนี้พี่น้อง เอา คือถืกหลายนี่ ถอดออกดีกว่าครับผม ย่านเสียครับ เฮ้เฮ้ เออ สีไหนไหม ขนคือโลนหมดแล้วพี่น้องครับ เบิ่ง ขนคือโลนหมดจังซี่ ใส่ไปซี่หลัง ถอดออกดีกว่าครับ เขาเจ้ามันเลี้ยงงัวอย่างเขาลักเอากลับอยู่นี่ ตัวเดียวนี่แหละอยู่นี่ หมายงามๆ เป็นมุนๆ จังซี่ หวานงามๆ เลย เดี๋ยวพอ หาไม้ใหม่ใส่ งัวหลายอยู่นี่ โอ้ย ใส่แล้วงัวเหยียบแท้พี่น้องเมื่อวานนี่ เขาเจ้าเอางัวมาเลี้ยงค่ำๆ หรอวะ เนี่ย ขี้งัวครับผม ตอนมาใส่บ่เห็นเลยครับ เนี่ย ฮอยเหยียบเต็มอยู่นี่ ฮอยงัวเหยียบ ไอ้ตัวบ่เตะ บ่เตะกับดักเขา โอ้ย มาเหยียบมุ่นหมด มาใส่ตะเวนโพดเนาะ ไป หาไม้ใหม่ ไม้นี่ใส่ตัวเดียว พอ ไป หมายสุดท้ายครับผม หมายสุดท้ายหมายนี้บ่ได้จักเทื่อ พี่น้องครับ มื้อนี้โดน มื้อนี้โดนบักยักษ์ โอ้โห บ้าไปแล้วครับผม บอกแล้ว ว่าอย่ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ เป็นไหนล่ะ กรู กรู บ่ออกเลยพี่น้องครับ มีบักยักษ์ครับผม โอ้โห ใส่แซ่ไว้ตั้งหลายมื้อครับ ซั่วสิได้โตเป็นไหนพี่น้อง ซั่วสิได้โต ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนอย่างโดนนะครับนี่ กู้ออกก่อนบาดนี้เซาแล้ว เซาใส่แล้วครับผม คือมีตัวเดียวนี่แหละ เนี่ย ฮอยมันเข้ากินอยู่เนี่ย <laughs> กล้ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้บ่ เจอที่เด็ดเข้าไป ใส่แซ่ ไหน ต้องพลาดให้เฮาจักมื้อล่ะ ใส่ตะเลาะๆแหละๆ นำแถวๆ เก่าดิ ครับผม บาดนี้ มีตัวเดียวนี่นะพี่น้อง หนูอยู่นี่ผมว่า ฮ่า ฮ่า เรียบร้อย ตามล่าตัวอยู่ตั้งนาน เสร็จจนได้ เสร็จผู้ชายคนนี้จนได้ สามแต้มไปไหนล่ะ หนูย้ำนี่ มันก็ธรรมดาเด้พี่น้อง ได้ฮอดสามแต้ม <laughs> ยากเด้ครับ ปกติก็ตัวเดียว บ่ถืกดอกหลังนี่ หนูมีตัวเดียวแหละครับผม มาสรุปผลงานกันครับผม พี่น้อง <laughs> โอ้โห บักยักษ์ครับผม เอ๊ะ หนูคือเป็นบ่มีขนเนาะพี่น้อง แปลกๆ นี่หมายงามๆ ได้มาแต่ลูกมัน เมียมันบ่ทันได้ ผมบ่ใส่ไว้ดอก แล้วก็หนูท้องขาวครับผม บ่พลาดจักมื้อเลยหนูท้องขาวช่วงนี้ ของแซ่บ ได้หลายตัวเลยเด้ แช่ตู้เย็นไว้ ไว้จะขั่ว พอขั่วแล้วล่ะ ปานนี้ พี่น้อง เบิ่งหางมันครับ หางมันน่าสิเคยถืกหนีบมาก่อนเด้อนี่ หนูท้องขาวนี่ เห็นบ่ครับนี่ หนีบแล้วมันรักษาตัว มันตัวมันหลากกลับผมบ่นี่ เอาไปกินอีก สามแต้มครับผม ผมนุ่มสลวยสวยเก๋แต่ฟันเหลืองเป็นข้าวโพดเลยนะเธอจ้าเธอจ๋า กุรู <laughs> ยาว ส่วนตัว ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากไว้นำแน่ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ มื้อนี้ได้บักใหญ่ยักษ์ครับผม โอ้โห ตามล่าอยู่ตั้งโดนครับ หมายนี่เที่ยวมาจะว่าจักมื้อเนาะ นี่แหละครับผม ความพยายามอยู่ไส ความพยายามก็อยู่หั่นล่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ